ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ กบก็มีของกบก็เอาของเก่าของกบทุกๆปีนะ เพื่อนๆจ๋า ทุกๆปีกบก็จะมีของเก่าเราก็จะใช้ของเก่าวนไปนะคะ
ตามทั้งวัน ตามทั้งคืน
เดี๋ยว เอาไป
อ๋อ
มันเกี่ยวคนอื่นแล้วเนี่ยที่รัก เอา
นี่ต้องเออนี่แหละ
ที่รักนี่ เดินตามไหนนี่เดินตามช่วยหน่อยก็ไม่ได้นะ เดินตามเมียมันไม่เป็นไรเขาบอกว่าผัวเดินตามเมียน่ะมันดีแล้วรู้เปล่า ได้บุญด้วยนะ
ไม่ไปข้างล่างข้างล่าง
โชคดีด้วยนะ
ขาวแล้วขาวเต็มแล้วเว้ยข้างบนก็ได้
เอาเอา
ขาวไม่ค่อยมี
อ๋อ สามีกบถนัดใช้ปาก
ทำไมขาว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 ไม่ค่อยมีนี่รถแถวๆนี่
ก็ทำดิที่รักก็ทำดิ
เดี๋ยวโอ้ ขาวขาวข้างบนนี่ขาวขาวนะครับ
แหม เอาเวลาให้ทำไม่ทำอ๋อหนูรู้แล้วสามีกบบอกเขาถนัดใช้ปาก
ไม่
เขาแต่กบแต่กบถนัดใช้ใช้แรงงาน
ไม่มา เดินเดินตามอยู่นี่
แต่
เดิน
เดี๋ยว
โอเคเดินตามอยู่นี่
โอเคเสร็จยัง
อ่าเสร็จแล้วอ่ะ
โอเค
บวกหัวแล้วนี่
โอเคค่ะแล้วเราก็ทีนี้เราก็จะมาใส่ อ่าเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าเราก็กบก็จะมา ใส่นี่ ชบ
ว้าว
เย้เสร็จแล้วต้นคริสต์มาสของเรา ขยับมาใกล้ๆหน่อย
เอาเอา
เอามาถือมา <laughs> อันนี้ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าต้นคริสต์มาสของกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกบกับสามีนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะกบขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคนที่มาช่วยกบตกแต่งต้นคริสต์มาสค่ะก็ใกล้จะถึงวันแห่งความสุขแล้วนะคะกบขอให้เพื่อนๆนะคะและครอบครัวของเพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะใกล้ถึงวันแห่งความสุขของเรานะคะกบก็อยากให้เพื่อนๆได้ของขวัญในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้วนะคะรักเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย